ขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านผู้ให้บริการ NDID เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้นในขั้นตอนการเปิดบัญชี และเลือกยืนยันตัวตนด้วย NDID แล้ว ให้อ่านเงื่อนไขบังคับ หลังจากนั้นกดยอมรับเงื่อนไข และกดยอมรับ หากไม่เคยลงทะเบียนบริการ NDID ต้องไปทำการลงทะเบียนบริการ NDID ที่ธนาคาร สถานผู้ให้บริการ หรือแอปของธนาคารก่อน หากลงทะเบียนแล้ว ให้เลือกธนาคารที่ต้องการใช้บริการยืนยันตัวตน กดยืนยันตัวตน เข้าแอปพลิเคชันของธนาคารที่เลือกเพื่อทำการยืนยันตัวตน และกดยืนยัน ตรวจสอบข้อมูล และกดขั้นตอนถัดไป ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวตามสเต็ป หนึ่งถึงสี่ ให้ครบถ้วน เมื่อจบขั้นตอนและบัญชีของท่านได้รับการอนุมัติ จะมีการแจ้งผลอย่างเป็นทางการผ่านอีเมล ถือเป็นการสิ้นสุดการเปิดบัญชีเรียบร้อย